สวัสดีครับ ผมอมรศรีนาคครับ วันนี้จะมาตอบคำถาม มีหลายคนถามผมว่า คนจนมีสิทธิ์ร่ำรวยได้ไหม คนที่หาเช้ากินค่ำ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน คนที่ลำบาก อยากจะร่ำรวยทำยังไง ที่นี่มีคำตอบครับ ทุกท่านทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน อยู่ที่ว่า เรามีแนวคิดเราพร้อมที่จะลงมือทำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้ว คนรวยกับคนจนต่างกันที่ความคิด mindset และ skill set สองอย่างนี้ และก็มีคาถาสามคำนะครับ ที่ทำให้คนรวยประสบความสำเร็จ อยากรู้คำตอบนะครับ ทักเข้ามาถาม เพราะเมื่อมีเหตุย่อมมีผล ถ้าผลดีผลย่อมดี เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าปล่อยให้โอกาสวันเวลาผ่านไปโดยไร้ค่า รีบเข้ามาศึกษาและหาความรู้ที่เราจะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจ คุณพร้อมที่จะสำเร็จหรือยัง คุณตั้งใจที่จะร่ำรวยหรือยัง คุณเหมาะสมกับความร่ำรวยหรือยัง คุณคู่ควรกับความร่ำรวยหรือยัง นั่นคือคำตอบในใจคุณ ถ้าคุณพร้อม คุณตั้งใจจริง คุณมีความเชื่อมั่น มาจับมือกับเราครับ ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะแนะนำให้ทุกท่าน มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ เวลา และก็เรื่องของเงินทอง มันเป็นเรื่องแปลกแต่จริง เหมือนกับคำพูดที่ท่านว่า มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน ลงมือทำจริงจัง ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยความศรัทธา แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จเหมือนที่ผมประสบความสำเร็จ หลายๆคนมีคำถาม ที่นี่มีคำตอบครับ ทุกปัญหามีทางแก้ ขอให้คุณแน่วแน่ ที่จะลงมือทำและตัดสินใจกล้า ที่จะประสบความสำเร็จ อย่ารอครับ เพราะเวลามันไม่ได้รอเรา โอกาสก็ไม่ได้